สวัสดีครับ ช่องน้าเสริมกกอก มาบ่อย เอิ้นมาบ่อย
ผูกแขนรับขวัญย่า
บ่
ผมไม่ได้สอบ
มาผูกแขนรับขวัญย่าอาชินะครับ นี่ครับ
ให้คนนี้ ให้คนนี้ ให้คนนี้ไว้เด้อ
ขวัญเจ้ามามุ่งว่ามาเยอะ
นอนหลับเงิน นอนหลับได้เงินล้าน
หลังจากป่วยเข้าโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลหลายคืนอยู่
เอาเงินล้าน
ก็มาผูกแขนสู่ขวัญ มาสู่แขนรับขวัญย่าอาชินะครับ ดูครับ มีผู้เฒ่าผู้แก่ เฒ่าแก่บ้านแก่เมืองครับ มีแต่แก่มา
งานบ่ต้องค่อยมาทีหลัง มันแม่นได้เนาะ
การหลายเด้อ
นี่ครับ ได้เอาเงินเชื่ออยู่บ่
เมื่อคืนเจ็บไข้ได้หนาวแท้ เอ้า อยู่ดีมีแฮงได้ เบิ่งที่ละควายน่ะ ได้บอก โอ้ย
ตอนนี้ผูกแขน
ย่า ตาชาญก็
เอาโลกผู้เอาดี
ยายอุ่น ยายอุ่น ยายกลม นี่คือการเป็นการผูกแขนรับขวัญของชาวภาคอีสานนะครับ ประเพณีโบราณโบราณ แต่ขานกันมานะครับ
คือเสียขวัญนะ ไปนอนที่โรงพยาบาล
ครับ ปกติตื่นแต่ตี 3 เมื่อเช้า
ไปนอนโรงพยาบาลกี่คืน
น่าจะ
ได้ชวนผู้เขาไป
ไม่ใช่ 2 คืนบ่ หรือ 3 คืน
ไม่รู้ ไม่รู้กี่คืน นาน นานอยู่
แอน โอ้ย แอน ยาลามไปโรงพยาบาลจะคืนก่อน ไปนอนโรงพยาบาลจะคืนก่อน น่ะ 3 คืนเนาะ จำไม่ผิด น่าจะ 3 คืน แอนนา
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 3 คืนนะ ย่าอาชิไปนอนที่โรงพยาบาลครับ 3 คืนนะครับ วันนี้ก็มาผูกแขนรับขวัญ เรียก
แขนรับขวัญยายรองด้วย
เรียกขวัญกำลังใจกลับคืนครับ นะครับ มีเฒ่าแก่บ้านแก่เมืองครับ มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ผูกแขนยายรองด้วยครับ ยายรองก็ให้ผูกแขนกันรับขวัญ รับขวัญ รับขวัญยายรองหลังจากโดนเขาฟ้อง <laughs> มีคดีความครับ ยายรองครับ ผูกแขนรับขวัญ เรียกขวัญกำลังใจกลับคืนนะครับ นะครับ นี่ครับ
โอ้ย ความย้านน่ะ สาวดำนะ เว้าเยาะซื่อๆ ก็คนละกิน โอ้ย ฮะ นี่ โอ้ย โอ้ย น้อง
น้องแอนนา
เอาพวกแม่แม่นั่น
แอนนา
อันได้น้อยกันนะเฮ้ย
พอยังเป็นผู้อยู่เลย ผู้เห็นเวลาก็ 24 นาที
เดี๋ยวฝากอันออมเป็นก็ได้ ฝากสิ ฝากช่องสิ
ฝาก ฝากหน่อยครับ
ฝากช่องด้วยนะ
ใช้ได้เงิน
ฝากช่องนิชากกอก ฝากด้วย
อ๋อ นิชา
นิชา ไม่ นิชา นิชาหลานย่าอาชิ
อ๋อ นิชา นิชาหลานย่าอาชิ เดี๋ยวจะได้เข้าไปกดติดตามนะคะ
ฝากช่องด้วย
ตอนนี้คุณน้าต่ายนะคะ สองไม้สองมือ ช่องของแอน นี่ช่องของแอน
นึกว่าช่องน้าเสริม
ก็ช่องน้าเสริมฝาก โอ้
น้าต่าย น้าต่าย
อ้าว เป็นเอฟซีไผฝากคนผ่าน
โอ้โห ได้จิ๋วมาไหม มาผู้ มาผู้ นี่มา มาเร็ว มาผู้
ยายชน อย่าพาเอาหลายของขังนะผู้ชอนพอ
เอียงเลย
ผูกแขนนี่ละ
ลูกหลานก็ผูกแขน
ผูกแขนให้ยายรองนะคะตอนนี้
นะคะ ยายรองก็ผูกแขนรับขวัญนะคะ เพราะว่ามีเรื่องมีราวนะคะ ผูกแขนรับขวัญ ประเพณีของหมู่บ้าน หมู่บ้านของเรานะคะ
ครับ ตอนนี้ครับก็ยายอุ่นนะครับ ก็ผูกแขนให้จำลองครับผม
หลานแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ จะเป็นประเพณีประจำบ้านของเรานะคะ
ผูกแขนยายจำลอง
ใช่ครับ ยายกรม ยายกรมมา
ทำก็การให้กุญแจ
มีผู้ใหญ่มา
ยายอุ่นเป็นคนผูกให้นะครับ ยายอุ่นเป็นคนผูกให้ยายจำลอง นี่ครับ
ช่องยูทูบหลายๆ ท่านนะคะ มาผูกแขน
<laughs>
ได้เงินล้านเด้อ เงินล้าน เงินล้าน เดี๋ยวทั้งหมดนะ คำแก้วได้หลั่งไหลเข้ามาอยู่เข้ามาเด้อ คุณพระศรีรัตนตรัยให้ปกปักรักษาคุ้มครองให้เจริญหลายหลายหลายเด้อ เอา
ตามมาด้วยลูกชายนะคะ
ยายนั่นเด้นะ
นี่คือ
ย่าผู้ใหญ่นะ
ลูกสาวหนึ่งคนนะคะ คือน้องแอนนานะคะ แล้วก็มี
อันนี้
ลูกชายนะ พ่ออาชินี่ครับ
หลายคน
ผูกแขนให้ย่าอาชิ ลูกชายครับ ผูก
เขาก็อยากได้ของจากเจ้ามาแล้ว
เรียกขวัญน้องแม่ครับ
ลูกชาย ลูกชายคนเดียวนะครับ ผูกแขนนะครับผม
จ้า
แม่ไม่มัดบอก
ร่วมผูกแขนให้ย่าอาชินะครับผม นี่ก็
เอาไปนี่ เอา
นี่ลูกมาขับในงาน งานยายโอ๊ตเนี่ย
เรื่องยามงามดีครับ
ยายอุ่น ยายกลมนะ แล้วก็ยายเยิงนะฮะ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านกกอกครับ
ได้ไปอยู่ที่บ้าน
เฒ่าแก่บ้าน เฒ่าแก่เมือง
ผู้แก่หลายๆ ท่านก็เรียบร้อยแล้ว
ผูกแขนเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เพื่อวันนี้ ช่องเขา อ๋อ
นิชาหลานย่าอาชิ
โอ้ นี่ก็เป็นยูทูบ
น้องสะใภ้ย่าอาชินะคะ ก็เปิดช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นช่องนิชาหลานย่าอาชินะคะ
อ๋อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
นิชาหลานย่าอาชิ ช่องนิชาหลานย่าอาชินะครับ นี่ครับ คนใส่เสื้อสีเขียวนะครับ
ไม่ได้มาช้า
สำหรับคลิปนี้ของน้าเสริมก็ขอจบคลิปเพียงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ